สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Obby Woll Hop แต่เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วถึงระดับดาว11ลืมวิดีโอด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกตกตก เดี๋ยว ทำมันเยอะมาก นี่คือเกมที่ยากที่สุดแล้ว ไม่ได้ยากที่สุดหรอกบางคนยังกด woll hop ได้ ตาย ดูครับตกใต้ระบบ ตกใต้ระบบ อุ้ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ กระโดดได้นะ โอเคนี่ตัดมาละ ไอ้นี่ เอือตก เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเกือบตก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  นี่ เย้ safe zone ได้แล้วต่อไปอันนี้มันยังไงวะ เอ้ายังไม่เข้าใจเอาใหม่ ตกตายไปเลย ยังไง อ๋อรู้ละ นี่ ดูเลย อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ ต้องกระโดดไปฝั่งนี้ เอา กำลังเลงอยู่เนี่ยโอ้ยแล้วพลาดตกเนี่ย ตกตุยเลยตกตุย กระตุยตุยตุย ลืมไปนี่หว่ามันกระโดดไม่ถึง นี่ มีทางลับ ยังไง มันไม่ตกหรอ หรือว่าต้องรอให้มันเลื่อนขึ้นเอง ก็แค่รอจังหวะกระโดดขึ้นไป ว่าละ ว้ายตก เอาไหมเอาไหม ฮึบ มา จะไม่กดชิปล็อกอะ เฮ้ย ยังไงวะ อีหยังเดสตาร์วะ ยังไงอะ เดี๋ยวจะลงคลิปอยู่เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวตัดภาพ โอ้โห นี่ยากจริงๆ ยากมากเลย ผมขอจบแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย